สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะ วันนี้นะคะเบสก็มาอัดเพลงใหม่ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือว่าเธอนั้นมีใครอยู่ใช่ไหม ทำฉันทำทุกทาง ก็ยิ่งห่างออกไปทุกที หรือว่าเธอนั้นมีใครอยู่ใช่ไหม
One two three four ปึ๊ดหายเลย
รู้ว่ามันสั่น
แค่คนไปยืนตรงกลางหนูก็ได้นะแต่ว่าแบบชี้อ่ะหนูไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียง
ต้องเป็นพี่แหละ
ชี้ก็ได้พี่
ถ้าพี่ชี้ปุ๊บก็คือ
มือสูงๆ
เออเป็นไงก็ส่ง มันส่งโอเคแล้ว
เดี๋ยวเราลองดูไว้
ฉันทำทุกทาง
ฮัลโหลครับ
สองโค้ด
ขอดูรอบ
เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
ไอ้เจ้าอี้เท่ใช่ไหม
ถอดเสื้อ
อ่ะ
ใช่ไหม ยังรักก็ยัง
อ่ะซ้อ
มันไม่มีโฟกัสใช่เหรอ มันก็จะ
จะได้โฟกัสนะ
ไม่งั้นจะโล้นๆนะ
เอาตัว
ไม่น่าได้นะ วันที่มาถ่ายคือวันที่ไม่สบายนะคะ เป็นแพ้ฝุ่นนะคะ PM 0.5 เอ้ย 2.5
ไม่งั้นก็ต้องกดอย่างเงี้ย
โอ้
มันต้องกดอย่างเงี้ย
ใช่
ฉันไม่
โอเคนะ มา
ต้องกลับมาถามหัวใจเสมอ ว่าทำไมทำไมต้องรอกับคนที่ไม่มีใจ เพราะอะไรสุดท้ายก็เจอคำตอบคือรักเธอ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังถ่ายภาพนิ่งกันนะคะ เพื่อเอาไปโปรโมทในแอปพลิเคชันต่างๆ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
เดินหน้าหน่อยนะครับ ขอแบบให้หน้าโดนแสง อีก โอเค ครับผมครับ3 2 1ครับ นี่นะครับ3 2 1ปึ๊บ
พี่น่ะหน้าไปหลัง
อย่าแกล้งน้องดิโอเคโอเค
ไปเลยไป Action
และที่เรียนวันนี้มีทั้งหมดกี่คำสองคำ ไม่รวม the snack สิ มีแค่สองคำเท่านั้น ต้องแอบถ่ายกูเหรอ
นะ ส่วนสองนิ้วแหละปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนางเอกลงเอาลงเอาลง
เห็นนะเห็น เลเซอร์เลเซอร์ ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรฮะ
ไม่ต้อง พี่ยินมั่ว
ก็ชัดเจนบอกว่าพี่ออกมาเลยเมื่อกี้ใช่ปะล่ะเราเข้าใจว่าพี่ออกใช่ปะล่ะ
พี่ต้องออกหรือเปล่าออกไปเลย
ถ่ายไหมล่ะ
Set and action ครับ
แสงแย่มาก ทันแล้วบอกเจ
Cut Cut ครับ
หกคัทนะ
โอเคครับ
ไงคะ
เข้าไหมเข้าวะ
สุดยอด
acting ดีไหมคะ
พี่เล่นดีมาก
หลุดเปล่า
ต้องให้เขานะ ต้องให้พี่ยีนดูแล อาจารย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลยค่ะขอบคุณนะลูก
ตรงหน้าผาก
ไปไหน
อีกมือนึงเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีมากเลยเดี๋ยวให้เกรด
เอแล้วค่ะ
สี่ อ๋อเอโอ้ยกูมาหมดเลยอ่ะ นี่ต้องอิงกระบอกขนาดนี้ปะคะผู้กำกับขา <laughs> นี่ต้องอิงกระบอกกันประมาณนี้ใช่ไหมคะ
คือคนเชื่อหมดแล้วอ่ะ
เบลบอกว่า
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอย่างนี้แล้ว
ขอโทษค่ะนี่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ปึ๊บแล้วก็เดิน เราก็บอกทางปึ๊บ
มองตา
เราก็ ยิ้มยิ้มเดินออกมาปึ๊บเพลงก็จะขึ้น
อ่า
อันนี้มันคือช็อตก่อนที่จะเข้าเพลง
อย่างนั้นแหละ
ขอร้อง
คนเราน้องขอ
เขาเดินโทรเล่นโทรศัพท์มาใช่ไหม
ใช่
กูเล่นแฟ้มก็ได้
เนี่ยนะพี่นะ
สวยเลย
ดู
เขาเขินกว่านี้เหรอ
เอ๊ะ อันนี้เอาใหม่ไหมเอาใหม่เห็น นิดนึง
หันกลับมามอง วิ่ง วิ่ง
วิ่งตาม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 
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมา วิ่งกลับมา บอกว่าทำอะไรที่นี่
สมมุติเดินมาสมมุติ action สมมุตินะมาเดินมา เดินมาเดิน
ปั๊ม
ประมาณนี้ถูกต้องประมาณนั้นครับ
ชนฉันเหรอ
ไอ้รับหน้าใครอ่ะ
รับหน้าน้องไงแล้วก็ไปรับหน้าพี่ยืนมา โอ้ยเห็นไหมวะ
ไม่แรงเลย เบา
ตอนนี้ไม่ได้
ไม่รู้ผ่านไหม
ไม่มี
โอเคสวย ครับ
เรียน
เราก็แบบว่าเหมือนแบบ ให้ความหวังฉันทำไม พร้อมนะเตรียมโปรยนะ กล้อง speed
ไป ตึกบังแดดแล้ว
และ เสียใจเช็ดน้ำตา หาบีมา อีกทีนึงอย่าลืมบอกให้น้องโปรย ฉัน ชนไปเลย
เมื่อกี้ดูตั้งใจชน
ชนแบบว่า feel ถ้าคนจะฟินกัน แทบจะชนกันนะหน้า
กูจะไปไหน
ฮะ
กูกำลังไปไหน
พี่ไม่มีตัวตนแล้ว
ความฝันในฝันหนู
เออ
ชนแบบกระแทกไป
บึ๊บใช่เพื่อให้แว่นแบบ
แบบซีนแบบละครไทยอ่ะหน้าชนกันอ่ะ
กล้อง speed และ action
มองเข้า ข้างๆอย่าเข้าหน้า มัน reflect
อีกทีนะอีกทีนะ ปากบังอ่ะ เกือบดีเลย เพลงมา action พี่ถอยออกมานิดนึง ร้องไห้เราร้องไห้ ไม่ไหวกอด โปรยไปโปรยไปโปรยโปรยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใครอยู่ใช่
พี่ยินหันมาหากล้อง หันมาหากล้องพี่ยินหันมาหากล้อง หันมาหากล้องมองกล้อง โอเค
ยิ้มน่าเกลียดอันนี้คือผ่าน
กล้อง speed และ ชนเลยนะ action หันมาชน มองกันไว้มองกันไว้มองกันไว้สวยสวยมองกันไว้
ย้อนก่อน
อะไรเมื่อกี้พี่ทำหน้าอะไรอ่ะ
จริงอ่ะเอาโพสที่แบบหลุดๆเอาไปใช้ได้นะ
พี่ส่งให้หนู
เอาครับ เอากันละไม่ได้เลย 4K ด้วย
แล้วเฉลยไป
4K
ฮะ
ครบแล้วครับครบแล้ว กรอบทำไม
ระเบสอ่ะ
ช็อตไปอะไรเงี้ย
กล้อง speed นะ และ action ผลักออก สั่นแล้วสั่นสั่นไว้เราไม่ได้สั่น
ไอ้เหี้ยก่อนที่พี่อะไรเนี่ย
Action
เดี๋ยว หนอนไต่ปกเสื้อพี่
นอนจริง
ไม่กลัวพี่ แจกด้วยพี่ตาย
เดี๋ยวตายแล้วเละอุ่นเสื้อ
นอน
ไปไหนพี่เนี่ย
กูชอบการกรี๊ดของมันมากเลย ใช่
character ด้วยเมื่อกี้
คลิปลุกอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตื่นดื้อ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  ขอเพลงด้วยตื่นดื้อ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 ที่มันจะเป็นเพลงตื่นดื้อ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 ตื้อตื้ออะไรน่ะตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ฮะ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ กำลังเตรียมฉาก ที่อะไรอะ ฉากนั่งอยู่ที่สแตนใช่ไหม
คุยกับใคร ไม่คุยกับใคร
เขากำลังทำ เขากำลังเอา ฉากนี้เกี่ยวกับ
นอนหนอนแม่บด เหมือนหมดแรงแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแรงเหรอ
เกมวิ่งเกม
นั่นแหละเดี๋ยวเราชมตอน MV นะฉากเนี้ย ไปละ
โอเคพร้อมครับ และ action บีบคอ ข้างบนตบกันได้เลยต่อยกันได้เลย
ตบเลยตบจริงเลย
ยืนขึ้น
ผมเล่นต่อ โอ้ขายยาตรงนี้ที่พี่นั่งอ่ะ
ยืน ยืนร่วมให้ เดี๋ยวไป เฮ้ยอะไรวะยิ้มคนเดียว
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปเรื่อย
ยิ้มเดียว ยิ้มคนเดียว